ที่ปากคลองตลาดตลาดขายดอกไม้แหล่งใหญ่ของกรุงเทพ ใครๆก็รู้จักที่นี่มีผู้คนหลากหลายผ่านไปมาตลอดทั้งวันทั้งนักท่องเที่ยวต่างชาติพ่อค้าแม่ค้ารวมทั้งผู้ขับขี่รถสัญจรไปมาตรงบริเวณสวนสาธารณะใต้สะพานพระพุทธยอดฟ้า ใกล้กับปากคลองตลาดกลายเป็นที่จับกลุ่มมั่วสุมของคนบางกลุ่มที่มีพฤติกรรมสูดดมสารระเหยหรือชาวบ้านทั่วๆไปเรียกว่าดมกาว มีการรวมตัวกันช่วงเวลาเย็นๆของทุกวันครับไม่เว้นแม้แต่วันหยุดราชการ มีสมาชิกทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นั่งสังสรรค์ดมกาวแบบไม่แคร์สายตาคนที่ผ่านไปผ่านมา คนแถวนี้เขาเห็นจนชินตาจนกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้ว ในสวนสาธารณะแห่งนี้คนปกติไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะเกรงใจเจ้าของพื้นที่ที่นั่งกันเป็นกลุ่มทำกิจกรรมกลางแจ้งแบบไม่สนใจกฎหมายบ้านเมือง มีทั้งนั่งดมนอนดมแอบดมเล่นฟุตบอลก็ยังดมไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้รับผิดชอบได้ยกพื้นที่บริเวณนี้ให้บรรดาสิงห์ดมกาวทั้งหลายตั้งเป็นสมาคมดมกาวกันแบบเปิดเผยหรืออย่างไรแต่ที่น่าเป็นห่วงก็คือเด็กเล็กๆที่วิ่งไปวิ่งมาเห็นพฤติกรรมเหล่านี้ทุกวี่ทุกวันอนาคตคงไม่แพ้เป็นสมาชิกหน้าใหม่ของสมาคมนี้แน่ๆเอาใครเป็นห่วงเด็กๆก็ขอให้หันมาดูกันหน่อยปล่อยไว้แบบนี้มานานแล้วคงไม่มีใครอยากเห็นเด็กที่เป็นอนาคตของชาติไปไหนมาไหนพกถุงกาวติดตัวเดินดมตามท้องถนนหรอกนะครับ หยุดเถอะครับอย่าให้สมาคมนี้รับสมาชิกเพิ่มขึ้นอีกเลย
สารระเหยที่สูดดมเข้าไปแบบนี้ค่ะ ถ้าสูดดมเป็นประจำเรื่อยๆเป็นสม่ำเสมอก็เข้าไปทำลายเซลล์สมองได้เลยนะคะ โดยเฉพาะเด็กตัวเล็กๆหรือว่าเด็กที่อายุต่ำกว่า 14 ปีแบบนี้ค่ะ เราพบว่ายิ่งสูดดมเร็วเท่าไหร่หรือใช้สารเสพติดเร็วเท่าไหร่เนี่ยมันทำให้เซลล์สมองตายสมองฝ่อนะคะ ส่งผลต่อสมาธิความจำค่ะแล้วก็ในอนาคตทำให้สมองเสื่อมได้เลยค่ะ
ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0918062404 หรือที่อีเมลอย่าทำ .tnn24@gmail.com และที่ Facebook/ อย่าทำ TNN24